โอ้ตัวงามครับพี่น้อง ปลาหมอครับปลาเค็งบ้านเฮานี่ครับผม สวัสดีครับมาพอกับอีสานบ้านสวนอีกแล้วครับ วันนี้อีสานบ้านสวนสิพามาไส่มองครับผมหรือว่าลงดางครับอยู่หนองสาหัวหน้านี่แหละครับพี่น้อง มองสามเส้นมองปลาคอปลาดุก ปลากระดีปลาขี้เดือดบ้านเฮานี่ครับ บรรลุกันครับผมว่าสิได้โตบ่มื้อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงมองก่อนนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาถ่ารุ่นเบิ่งครับว่า สิได้โตบ่ครับมื้อนี้สิได้กินแรงบ่ครับเดี๋ยวถ่ารุ่นเบิ่งครับพี่น้องครับเก็บแล้วครับกู้แล้ว ครับสิได้กินกินแรงบ่ครับมื้อแรง ปลากระดีครับปลากระดี ปลาบอกอะไรครับปลาเข็งปลาเข็งอะไรอยู่ครับพี่น้อง ปราบแรงพอดีครับผม ไป ไปไปปลดก่อนครับพี่น้อง อืม ลาบหนึ่งพอดีแหละครับผม เดี๋ยวเวลาความยุ่งยากแล้วครับผม ปลดครับพี่น้อง ครับโอ้ตัวงามครับพี่น้อง ปลาหมอครับปลาเข็งบ้านเท่าไหร่ครับผมแบบงามเลยครับตัวนี้ครับดราม่ากับเปิดผ่านเด้อครับ <laughs> อันนี้แบบการ ทำมาหากินครับ ความเป็นอยู่แบบอีสานครับพี่น้อง บ้านเราครับไส่มองตึกแฮครับเป็นแบบปกติครับ อย่าดราม่าเด้อ ปวดยากครับปวดยากอยู่ครับ ครับพี่น้องขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม คลิปมันสียาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวกับเขาแรงไปดีแล้วครับ ครับปลดแล้วจังสีให้เบิ้งอีกทีนึงครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องปลดแล้วเหรอครับพี่น้องอันนี้ชมหน้าปลาครับผมปลาไส่มองเข้าใหม่แล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปไส่มองวันนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอีสานบ้านสวนและก็ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนให้นำด้วยครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ